เปรต้องการทนายเก่งๆ
คือตอนที่ผมจะหย่ากับตาครับ ผมมองหาทนายโปรไฟล์ดีไว้หลายคน แต่ที่ต้องมาจบลงที่คุณจอมทองก็เพราะว่าผมไม่อยากให้ connection ไปถึงบอส ถ้าคุณเปยืนยันว่าคุณเปต้องการทนายจริงๆ ผมจะหาทนายเก่งๆไว้ให้ครับ
ขอบคุณนะคะ
คนเรานี่ก็แปลกเนาะ รู้ว่าผัวไปมีชู้ แทนที่จะเอาเวลาไปจัดการกับเมียน้อย ดันเอาเวลามายุ่งกับผัวคนอื่น
พูดบ้าอะไรอะตา พี่มาคุยธุระสำคัญกับคุณเปล
เนี่ยเหรอธุระ อุตส่าห์หอบสังขารปางตายออกมาจากโรงพยาบาล คุยกันเสร็จหรือยังอะหรือว่าต้องไปต่อที่โมเตล
พอได้แล้วตา หยุดพูดอะไรสกปรกสกปรกนะ
ทำไม หรือว่ามันไม่จริงรับไม่ได้เหรอ ก็เข้าใจอะนะ ผู้หญิงที่ผัวกำลังจะทิ้งคว้าอะไรได้ก็คงคว้าหมดโดยไม่สนว่าเขาจะมีเจ้าของแล้วหรือเปล่า ทำเป็นเสแสร้งทำตัวเป็นนางฟ้านี่ก็มารยาสินะ ที่แท้ ก็เลิศเงียบเหมือนพี่สาวมันนี่แหละ อีเป นี่แกทำบ้าอะไรอ่ะ
ฉันเห็นว่าคุณกำลังร้อนไงคะเลยช่วยดับร้อนให้
นี่แกบ้าไปแล้วเหรอ
ค่ะฉันคงบ้าไปแล้วล่ะค่ะ คุณก็รู้นี่ ว่าคนที่กำลังจะถูกผัวทิ้งอารมณ์มันแปรปรวนได้มากแค่ไหน ทางที่ดีเนี่ย คุณอย่ามายุ่งกับฉันเลยดีกว่า ขอบคุณนะคะที่ช่วย แล้วเปรจะติดต่อไปค่ะ
เธอกำลังซ่อนรัก ไว้ใต้ความน่าไว้ใจ ทำแบบนี้ไม่ให้ ฉันรู้ ว่าเธอแอบซ่อนใครรักเธอสักแค่ไหน ฉันก็ทนอีกไม่ได้ คิดว่าเธอนั้นใช่ สุดท้ายเธอคือคนที่รัก คิดว่าเธอจะรักและซื่อตรงต่อกันแล้วเธอกลับทำให้ใจลำบากคิดว่าเธอเก็บรัก